หุ้นเฮฮามาแล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับประจำวันนี้ครับ25 เดือน 11 2556 ครับผมภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะฮะ เดี๋ยวพูดถึงมันเถอะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าฉันไม่อยากจะสนแล้วตลาดหุ้นไทยแต่บอกก่อนนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่หุ้นเฮฮานะครับคุณผู้ชมครับเอาบอกกันไปครับปิดช่วงเช้าที่ระดับ 1,356.81 จุดนะครับลดลงไป 2.26 จุดนะครับหรือว่า 0.17% มูลค่าการซื้อขายน้อยเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ 14,821 ล้านบาทนะครับวันนี้นะหล่นลงไปต่ำสุดนะได้เห็น 1345 ขึ้นไปสูงสุดนะครับ 1359อันนี้บอกกันไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะก็เหตุการณ์หลักๆครับคุณผู้ชมครับประเทศไทยเนี่ยมันล่วงสวนทางกันโลกเขาเพราะว่าโลกเขาบวกขึ้นแต่เราเนี่ยยังมีเรื่องของปัญหาการเมืองอยู่ครับคุณผู้ชมครับมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นร่วงลงมาแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามีประเด็นอยู่ เฮ้
<laughs>
อะไรมา
หน้าด่านแตกแล้ว
ฮะ ดาราแตกเหรอ
ใช่เลยผ่าดงขมิ้นมาทหารเหลืองมาเต็มอัตราศึก
เดี๋ยว
เฮ้ยห้องน้ำอยู่ไหน
ไอ้ทุเรศฉันก็นึกว่าหน้าด่านอย่างอื่นโธ่ปวดอึกก็ไม่บอกแหมจริงเลย
ข้าต้องนำสารไปให้เจ้าเมืองข้าศึกประชิดแล้ว
จริงดิเดี๋ยวต้องท่านเป็นใครเนี่ย
ข้าคือทหารแห่งอโยธยามาลาตลาสี
อโยธยายังมีเวลาตลาสีอีกนะอุ้ยนี่เป็นโดนอะไรเนี่ยโอ้โหโดนข้าศึกนี่เลือดเต็มหน้าอาบหน้าทั้งหมดเลยนี่
เสียเลือดดีกว่าเสียชาติ
โอ้โห คมจังเลยอ่ะอ๋ออันนี้ขึ้นเองเหรอฮะ
ล่อเขามา โฆษณา91
จริงๆเลยแหมจริงๆเสียเลือดดีกว่าเสียชาติ
เสียเลือดดีกว่าเสียชาติ
นี่ท่านย้อนจากอดีตมายังปัจจุบันนี้
ใช่
ทำไมท่านถึงย้อนมาทางนี้ครับ
ข้ามาเอาปืนใหญ่หน้ากระทรวงไปยิ
ยิงใคร
งตัวเองตาย
โธ่อยากตายซะอย่างนั้นเห็นว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังเจอเรื่องราวที่แบบว่า
ฮะ
โอ้กำลังแบบว่าไฟกันอยู่เลยใช่ไหมท่านเลยทนไม่ได้ก็เลยมาที่นี่
ข้าทนไม่ได้ พวกข้าต้องเสียเลือดเสียเนื้อเท่าใด กว่าไทยจะเป็นเอกราช ถ้าลูกหลานไม่ช่วยเหลือกัน
โอ้โห
ข้าจะนอนตายได้เยี่ยงไร
อยากรู้ไหมครับท่านนอนตายได้ยังไง
เยี่ยงไรครับ
ลองสักแผลไหม จะได้รู้
ข้าจะได้กลับ
คุณ เด็กๆอย่าเล่นของมีคมนะครับแหมจริงๆเลย
พุทธศักราช 2556
ทำไมครับท่าน
ปีแห่งความผิดหวังซะนี่กระไร
โอ้โหนี่คุณผู้ชมถึงขั้นลุกขึ้นมาเพราะว่ามองว่าปี 2556 เป็นปีแห่งความผิดหวังผิดหวังด้านอะไรบ้างท่าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับจำนำข้าวที่ส่งผลกระทบถึงกองคลัง
เฮ้ย ท่านรู้ได้อย่างไรโอ้โหท่านเจ็บโอ้ยใกล้เตียงเลยโอ้โห
โอ้ ย จนกระทั่งนานาชาติเขาพูดกันออกมาว่า
พูดว่า
เลิกเถอะไอ้นโยบายเนี่ย
แหมจริงเลยทันสมัยนะเราอ่ะก็ถือว่าปี 2556 วันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนวันนี้เราเล่นเรื่องธีมเลยนะฮะคุณผู้ชมครับว่าปี 56 ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรปี 57 จะเป็นอย่างไรเผื่อว่าหุ้นมันร่วงลงมาแบบนี้คุณผู้ชมจะพอเห็นอะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ย
อ่ะปี 56 ครับมันน่าผิดหวังเรื่องของ
ใช่เลย
จำนำข้าว
200,000 กว่าล้านเอาไปทำรถไฟได้ตั้งหลายสาย
ยัง ครับคุณผู้ชมครับมันเป็นปีที่หนึ่งครับก็คือว่ารับจำนำข้าวไม่ work ครับคุณผู้ชมครับก็เลยทำให้ภาพรวมของไทยเนี่ยไม่ค่อยที่จะ work นะครับเพราะว่าไทยเนี่ยสวนทางกับชาวบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้อันแรก
ไหนจะรถคันแรกอีกแล้ว
ทำไมอ่ะรถคันแรกเกิดอะไรขึ้น
NPL ก็สูงขึ้น
เฮ้ยต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึง
ความเชื่อมั่นก็หดหาย
เฮ้ยท่านรู้ได้ไงอ่ะจริงครับคุณผู้ชมครับก็
การบริโภคก็หดตัว
โอ้โหตัวของท่านมาแถวนี้แล้วโอ้โหน่าจะเป็นตัวเชื้อโรคด้วยนะนี่ต้องบอกคุณผู้ชมครับจริงๆครับเป็นเพราะว่ารถคันแรกครับทำให้ก่อนหนี้ NPL มันเพิ่มขึ้นครับคุณผู้ชมคือหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันสูงขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็เลยทำให้ภาพรวมของการเติบโตของเศรษฐกิจมันติดขัดไปอยู่นะฮะเป็นปีที่น่าผิดหวังมีอะไรผิดหวังอีก
แถมการลงทุนภาครัฐก็ยังไม่เห็นอะไรเป็นเม็ดเป็นหน่วยสักอย่าง
นะ2 ล้านล้าน 3.5 แสนล้าน
เห็นอย่างเดียวอะ
ว่ายังดีๆไง
จ้างตำรวจมากั้นม็อบ
โอ้โหท่านโอ้ โหทันสมัยเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งใช้จ่ายภาครัฐแหมจริงๆเลยโอ้โห
แถมการส่งออกยังเหลือศูนย์
การส่งออกครับคุณผู้ชมครับโตเป็นศูนย์ครับเนี่ยเฮ้ยท่านรู้ถึงขนาดนี้เอาร้องไห้ดูดาบสั่นไปหมดแล้ว
นี่ยังไม่รวมปัญหาการเมืองที่เข้ามาลุมเร้าประเทศอีก
โอ้โห โอ้ยท่านเลยดึง GDP ลงมาใช่ไหม
ลูกหลานข้าจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน
แล้วปกติท่านซุกไปที่ไหนอะ
ซุกที่นมเมีย
ก็ซุกที่เดิม
แต่เหลือสุดท้ายเครื่องจักรอันสุดท้าย
จริงๆเลย อะไรครับท่าน
การท่องเที่ยวจะช่วยได้ไหม
โอ้นะคือตอนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเราไล่เรียงกันมาครับแล้วก็เจอเครื่องจักรอีกเครื่องหนึ่งฮะการบริโภคเละใช่ไหมการลงทุนภาครัฐไม่ได้ใช่ไหมก็เหลือเครื่องจักรการท่องเที่ยว แต่มันก็เจอปัญหาเรื่องของอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมเรื่องของว่าเนี่ยมันเกิดปัญหาอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยจะว่ากันอย่างไรนะฮะเพราะว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับในสถานการณ์การเมืองนะครับล่าสุดเนี่ยเห็นคุณเฉลิมอยู่บำรุงท่านรู้จักไหม
ทั้งหมด อยู่ทำไมล่ะก็มาแล้ว
ท่านเฉลิมอยู่บำรุงฮะก็รัฐมนตรียุติธรรมนะท่านบอกว่าอะไรนะ12ประเทศบอกว่าไม่เข้าไทยเอาว่ากันไปฮะอันนี้อัปเดตข่าวไว้
จากต้นปีที่บอกว่าจะโตถึง 5-6%
หมายถึงอะไรครับเศรษฐกิจหรือ GDP
GDP เราอะ
นั่นไงเศรษฐกิจหรือ GDP โต 5-6% ครับคุณผู้ชมครับวันนี้
มันช้ำ
ตอนนี้เป็นไง
โอ้ยเหลือประมาณแค่3เอง
จริงครับเนี่ยมันคือเจอเหตุการณ์เหล่านี้มาครับแล้วก็เลยทำให้ภาพมันเป็นแบบนี้ครับ
ถูกลดมาเรื่อยๆตื้อ
ใครเรียกอา
<laughs> สวัสดีครับท่านไปเขาพูดเสร็จตั้งนานแล้วแหม
โอ้ย
อ่ะ
ส่วนในปีหน้านะ
นี่
พุทธศักราช 2557
ท่านย้อน ขึ้น time machine ไปดูปี57ให้ด้วยเหร
ไปดูมานิดนึง
อปี 57เขาว่ากันยังไงฮะท่าน
เขาบอกว่าปี 57 นั้น ก็มีความหวังว่าเศรษฐกิจจะโตได้ถึง 5%
เศรษฐกิจจะโต 5% ครับคุณผู้ชมครับอันนี้มีใครบอกบ้างมันมีเรียงอยากรู้ว่าใครพูดอะไรยังไงบ้าง
ก็มีแบงก์ชาติประเมินไว้ที่
แบงค์ชาติบอกว่าไง
4.8
แบงค์ชาติ 4.8
ส่วนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังไว้ 5.1%
5.1 โอเคอะไร
IMF ก็อยู่ที่ 5.2%
นะฮะเขาประเมินกันอย่างนั้นครับปัจจัยอะไรหลักที่เขาประเมินกันอย่างนั้นนะครับท่าน
โอ้จริงเหรอแต่ก็บอกนะ ถ้าเกิดมันเดินหน้าตามทุกอย่าง GDP ทุกอย่างมันเดินไปเรื่อยๆโดยไม่ติดอะไรมันก็จะโตตามนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ภาพรวมแต่ถ้าเกิดมันสะดุดนะก็ต้องสะดุดลงเหมือนปีนี้
นะฮะซึ่งเป็นประเด็นปีหน้าที่เขาจับตาดูจะเป็นเรื่องของการลงทุน2 ล้านล้านนะครับคุณผู้ชมครับ
การลงทุนภาครัฐนั่นเอง
นั่นแหละถ้าแล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะรู้ต่อไปแล้วทิศทางดอกเบี้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยทิศทางดอกเบี้ยนั่นเหรอ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 2.50
โอ้โหติดตามข่าวการเมืองด้วยนี่แบงก์ชาติเขาจะมีการประชุมเร็วๆนี้นี่
ใน ประชุมกนง.
กนง. เขาว่ากันยังไง
ก็บอกว่าน่าจะเหมือนเดิม 2.5 เหมือนเดิมจะคงดอกเบี้ยไว้
อ๋อ คงดอกเบี้ยไว้ถ้าจะร้องไห้ทำไมวะ
ข้ามันเสียใจ
ก็ละ
ที่ลูกหลานข้าไม่เป็นดังใจ ข้าต้องสูญเสียเลือดเนื้อสักเท่าไหร่กว่าไทยจะเป็นเอกราชและทำอย่างนี้ได้ยังไง
เสียเลือดดีกว่า
เสียเลือดดีกว่าเสียชาติ
อ๋อคมมากคิดเอง
เราเข้ามา
ต่อ
วาสนา91
โอเค ท่านแล้วตกลงว่าคราวนี้จะ คงดอกเบี้ยไว้ที่ 2.5 เหมือนเดิม
เอ้ย
แล้วปีหน้าว่าไงบ้างอ่ะ
ส่วนปีหน้าเขาบอกว่านะฮะ ก็ถ้าเป็นครึ่งปีหลังนะเขาอาจจะขึ้นประมาณ 2.75
อ๋ออาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย
ใช่เลยแต่ขอย้ำนะถ้าเศรษฐกิจปรับตัวตามปกติอย่างที่บอกตอนแรกกันแหละ
0.25 เป็น 2.75 อ๋อถ้าปรับตัวตามปกติจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าการบริโภคไม่ฟื้นล่ะ
ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็คงจะ 2.5 แล้วก็เตียวเตียวเตียวลงมาเรื่อยๆไง
ยังมีโอกาสที่จะลงได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตรงนี้ฮะยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นดูกันให้ดีด้วยทิศทางของดอกเบี้ยนะครับอันนี้ประเมินโดย กลุ่มโนมูระของญี่ปุ่นเขาโอเคต่อ ละ
แต่ถ้าการบริโภคในประเทศชะลอตัวลงมาแล้ว แบงก์ชาติก็อาจจะคงทั้งปีเลย
หรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยลงใช่ไหมเหลือ 0.25
หรืออาจจะ ลดไปอีกหนึ่งครั้ง
อันนั้นก็ว่ากันไป
ก็เป็นได
โอ้โหท่านรู้ขนาดนี้เลยทีเดียวนะฮะ
้ เฮ้ยอันนี้คือภาพรวม ส่วนพรุ่งนี้
ฮะมีต่อพรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้มีอะไรครับท่าน
พวกเจ้าทั้งหลายจะรู้ว่านโยบายของรัฐในปี 2014 มันเป็นเยี่ยงไร
โอ้โห มีปีคริสตศักราชด้วยนะต่อ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ
โอ้ ปล่อยไว้ก่อนสิเดี๋ยวก็เจ็บตัวอีก
อ๋อไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเรื่องภาษี หรือว่ากระตุ้นการท่องเที่ยว
โอ้
และก็มีนโยบายอื่นๆอีกมากมาย
ท่านพม่ากำลังจะมาท่าน
เฮ้ยมาเฮ้ยแต่งเหล็กแต่งแต่งตะเหล็กแต่งแต่งตะเหล็กแต่งแต่ง ตะเหล็กแต่งแต่งตะเหล็กแต่งแต่งตะเหล็กแต่ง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  พอแล้วเหนื่อยเอ้ยเอ
ท่านเหนื่อยจ้ริงว่ะ
ย
โอเคท่านนี่ก็คือสิ่งที่ท่านจะเอามาบอกพวกเรา
เอ้ย ใช่ข้าจะไปส่งสารก่อน
อ๋อส่งสารอะไรครับท่าน
สารไข่ฟง
เว้ยบ้าอยู่เฉยๆไม่ส่งสารใครฟงส่งสารบอกเรื่องราวแหมจริงๆเลยคุณผู้ชมเอามาดูกันนิดนึงนะฮะว่าภาพรวมของตลาดหุ้นเป็นอย่างไรแล้วก็รวมถึงข่าวคราวนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมในส่วนของเรื่องของการเมืองเนี่ยนายกออกมาย้ำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะยังไม่ขยายพื้นที่ควบคุมความมั่นคงเพิ่มอันนี้คือเขากำลังตรวจสอบดูแล้วกันนะครับส่วนวันนี้กลยุทธ์ดาวกระจายครับไปหลายที่นะหลายสื่อนะครับคุณผู้ชมก็ลองติดตามเพิ่มเติมกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่อยากให้ตามเพิ่มเติมนะครับก็คือว่า10 เดือนแรกครับคุณผู้ชมครับครม.รับทราบเลยนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวนะฮะต่างชาติเข้าไทย 21.7 ล้านคนครับโตถึง 22% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็จับตาดูให้ดีแล้วกันนะครับกับความมั่นใจของนักท่องเที่ยวว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้คุณผู้ชมรู้จักท่านท่านนี้ครับที่ประเทศจีนครับมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดของจีนคุณหวังเจี้ยนเหลิน ท่านนี้แหละครับก็ล่าสุดถูกนิตยสารฟอบนะครับเลือกให้เป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี 2013 ของเอเชียเขาคือใครเขาเป็นบริษัทประธานบริษัทต้าเหลียนวันต้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับคือเขาเนี่ยทำอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ดูภาพที่เขาเอาผสมผสานระหว่างจีนกับตะวันตกได้อย่างดีแล้วกันครับคุณผู้ชมครับอันนี้เดี๋ยวไว้เราเอามาบอกคุณผู้ชมในอนาคตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนตลาดหุ้นไทยแล้วเขาบอกว่าเอายังไงกันล่ะอันนี้นะฮะหลายคนบอกว่าตรงแกปของเขาที่1337นะครับเป็นจุดที่ต้องดูว่าจะหล่นไปถึงหรือเปล่านะครับส่วนถ้าเกิดว่ายังไม่ต่ำกว่า1350ก็เป็นเรื่องที่ดีขึ้นมานะฮะแต่ก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับเล่นหุ้นตอนนี้ครับความผันผวนของตลาดเกิดขึ้นเราพยายามดูภาพใหญ่ลงมาภาพย่อยนะฮะวันนี้มีเรื่องของภาพใหญ่เรื่องของ GDP ปีนี้แล้วก็ปีหน้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าตอนหน้าครับเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของนโยบายภาครัฐเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับหุ้นอะไรบ้างอย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้ครับมาดูกันนิดนึงว่าบล.โกเบกให้หุ้นอะไรไว้ครับบล.โกเบกให้ไว้นะฮะคือ DTAC ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปนะเขาให้เป้าหมาย130 บาทนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีผลประกอบการมีพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็ประมาณการกำไรสุทธินะฮะในปี 2556 นะครับ 11,650 ครับส่วน 57 12,854 ล้านบาทครับนี่คือภาพรวมที่นำมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองแหละครับโอ้แต่วันนี้ฟังดูนะฮะก็เนี่ยคุณปู่มาร้องแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ฟังให้ดีกันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
พวกข้าต้องเสียเลือดเสียเนื้อพม่ามา
<laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมลาละสวัสดีครับ